บ่ไหวเลยพี่น้อง เออ
สบายดี
มากินสมน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้นี่ หมักจันนี่เนาะ
บ่คักบ่ อันนี้คือ
ดังอยู่พวกนี้
ละแล้ว โอ้
สมเด้อ
กิชม
อืม
แซ่บอยู่บ่
จะเลย อืม ไม่แต่ยาวๆนะมัน
อืม ผักเว้ย
อืม
แซ่บคัก
อืม แซ่บเนาะ
งามกุ้ง
ไม่แตกน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งแล้วแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้เด้อ มาค้ำหน่อยค่อยหัก
สมพักยังอยู่
อืม ครับเนาะ อ่ะลองมึง
โอ้ยไม่กินแล้ว
อืม
หมดละ มะขามคัก ยังไก่โอ้ย
ไก่มันอย่างน้ำ พยายามใส่ซอสจีแล้วนะ อืม อืม อ่ะเออ
อืม
อืม ผักกระแยงสดๆด้วยเนาะแบบโบราณ ดังอยู่ว่ะ
จากน้ำมือสู มื้อนี้สาวสูบ่ได้มาเนาะ
อืม เจอสาวแอม อืม มาสไลด์สำนึงเคสแขวได้เนาะ ผักก็ยังมีแมงบงเนี่ยเนาะ ผักธรรมศาสตร์ มันมีสารเคมี แมงบงกิน ใส่มันเบิดนี่เนาะฮะอืม จะไป แม่นบ่ได้ปะกันยัง แม่นบ่ดีแล้วเนาะ อืม
อืม จะยะ เปลี่ยน
เอาพวกอะไร
ชุด
สมคักเนาะ
มันเป็นลกๆ
โอ้โห
เออ
ช่วงเลยเนาะพี่เนาะ กินเข้าไปนี่ บ่นอนสองมื้อก็ได้
บักพริกมันเศร้ามาคน
อืม หมกพริก ปลูกเอง หมกพริกหาวอยู่ชวน
โอ้
ใส่สามหมากเท่านั้น
โอ้ โอ้
คักๆอืม อืม เมื่อมันอย่างนะ
มามามา
อืม
แซ่บคักเลย
คักเว้ย ว้าย บ่ไหวเลยพี่น้อง มันเลิก เผ็ดแห้งโดดน้ำเลยเนาะ
เผ็ด โอ้ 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 เผ็ด โอ้เผ็ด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  โอ้
คำเดียวเนาะ คำตาตี คำเดียวคำตาตี ว้ายมือสั่นจุกๆ บู เอาก่อน
อ้าว อร่อยแล้ว เอ้ย เอาพริกของเรามันเผ็ดอ่ะ อืม
จับเนาะ อืม
มาเอียง
หมดกัน
สมคักเนาะ
อืม เที่ยวปาด กินได้เกลือเรากัน
ตามเถื่อ
แซ่บแซ่บแซ่บ มันเลยจ่อยฮะ
อืม นางเด้อบ่กินหญ้าพี่น้อง
กินกินจะหน่อยสิว่านิทานจุพัก คนสมัยตะกี้ เพิ่นการ เอาลูกเอาเมียแล้ว มาเพราะว่า มีลูกมีเต้านำกันเพิ่นไปไทยก็มีอะเพิ่น อืม วันนี้ห้วย ไปเฮิงเติบเลย คนสมัยตะกี้เนาะ พุทธะอันนี้ดอกพุทธะเจริญบ้านเมืองก็ได้ ว้ายไปเฮิงหลายก็คิดฮอดบ้านมายามบ้านแล้วคิดฮอดดุ มาก็แต่งตัวดีเลย มาก็ไม่ ย่างเขามา ดูเข็นอีพ่อมาแล้วอีพ่อมาแล้ว ใครพ่อมึงเพิ่นว่า <laughs> ใครพ่อมึง อีพ่อมาแล้วเขาว่า ใครพ่อมึงวะ ข้าวหนึ่งว่า หมาเพิ่นเฮาว่ะนี่เฮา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 มันเฮา เฮาจัดเขาจัดเขา ตัวอะไรเพิ่น มันจะครบเคาะเพิ่นว่า เฮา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 เขา <laughs> อีเมาว่าแต่ มันยันเขายันเขา เซ่แม่เพิ่นว่า เยอะเย็ดแม่งบ่จักว่าเจ้าของหัว โอ้คักเนาะกินต่อ คักว่ะ
ลูกว่า อยากอีพ่อมาแล้ว
ดูว่าอีพ่อมาแล้ว ใครพ่อมึงเพิ่น เพิ่นมาแต่ไทย บัดมาเฮาติล่ะ งงตัวอะไร มาไว้มันเฮายัดเขามันจะคบเคาะเพิ่น เซไม่เยอะเย็ดแมงนี่บ่จักว่าเจ้าของหัว
ไว้ถ่ายได้จักปี
ไปไทยได้สามปี
เผ็ดแต่พี่น้องโอ้ยน้ำบ่ได้เอามาเนาะ
บาสิเว้าไทยอวดหมู่นี่ล่ะ
มามันสิกัดคอ
อืม
แม่ จะตำเผ็ดโพด
ไปชอดพังก่อน ตอนนี้ข้าหินอยู่ หนึ่งสองสาม ขาด เอาไปเลยผี โอ้ ชนะให้ไปก่อนนะ สบายดี คลิปกินส้มมะขามก็คงสิจบลงเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ หลังจากกินมะขามแล้วก็ เดี๋ยวมาลอยน้ำแข่งกันเนาะ ก็มีความสนุกสนาน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe นะครับ เพื่อ ทำคลิปต่อนะ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย